สวัสดีครับ ท่านพี่น้องทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะ มาดูองุ่นนะครับ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ หลังจากที่เราซอยผล หลังจากที่เรา ทำการ คัดกิ่งนะครับ แล้วก็ ทำการทำความสะอาดช่อนะครับ โดยการฉีดน้ำหรือการเป่าลมแห้งนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราจะ ทำอย่างไรต่อนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ ก็มาติดตามชมกันได้เลยนะครับ ครับก็นี่คือองุ่นที่ ทำกันซอยแล้วนะครับ ซึ่ง วิธีการซอยเนี่ยก็ได้ ทำรายละเอียด ไว้แล้วนะครับ วันนี้เนี่ยก็จะมาบอกถึง ขั้นตอนนะครับที่เรา จะจัดการหลังจากที่เราได้ คัดช่อคัดกิ่งล้างช่อมาแล้วนะครับ เราก็จะทำการซอยนะครับ ให้มันมีความห่างนะครับ ประมาณนี้นะครับ เพื่อให้ ลูกนั้นมีช่องว่างนะครับ ในการเจริญเติบโตนะครับ เพราะว่า ช่วงระยะเวลาที่การมีการเข้าสีเนี่ย องุ่นจะมีการเจริญเติบโตนะครับ ฉะนั้นแหละถ้ามันแน่นเกินไปนะครับ มันจะทำให้ มี เบียดแน่นนะครับ ลูกจะไม่โตครับ และเมื่อลูก ผลโตเต็มที่เนี่ย จะทำให้เกิดการแตกได้นะครับ ก็ อันนี้นะครับ เดี๋ยว พอดีผมเจอเชื้อรานะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ อันนี้นะครับก็คือ ผลของเชื้อรานะครับ จะเห็นไม่ค่อยชัด อ่ะนะครับ จะเห็นไม่ค่อยชัดนะครับ ซึ่งมันก็คือจะมีสปอร์ขาวๆนะฮะ อยู่ตรงนี้นะครับ บริเวณที่ผมหันมาให้ดูนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็คือ ราแป้งนะครับ จะมากับความชื้นนะครับ และความ ความเย็นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย บวกกับความแห้งด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดช่วงประมาณปลายฝนต้นหนาวนะ เราจะพบเจอมากในองุ่นนะครับ เป็นอีกตัวที่เมื่อเป็นแล้วนะครับ ป้องกันได้ยากแล้วก็จะนำพาไปสู่ การ ความเสียหายนะครับทำให้ลูกไม่โตนะครับ ซึ่งอันนี้ก็คือตัวอย่างนะครับ ช่อที่เราได้ซอยแล้วนะครับ เพื่อนๆที่ กำลังถึงในช่วงนี้นะครับ หลังจากซอยผลเสร็จนะครับ ก็พ่นยาป้องกัน เชื้อรานะครับ แล้วก็กำจัดป้องกันแมลงนะครับ เพื่อให้ ลูกนั้นสวยงาม แล้วก็ไม่เป็นโรคนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ สำหรับคลิปต่อไปเราจะมาติดตามนะครับ หลังจากที่เราซอยผลไปแล้วเนี่ย ประมาณ อีกเท่าไหร่กี่วันนะฮะ จะเปลี่ยนแปลงอย่างไรนะครับ เราก็ไปดูกันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็สวัสดีครับ